อากาศร้อนๆอย่างนี้เย็นชื่นใจกับเครื่องดื่มไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะ ผมอยู่ที่ นะครับแม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ นะครับสายเนื้อห้ามพลาดแต่ก็มีท่านผู้ชมถามมาเยอะเหลือเกินว่าเขาย้ายแล้วเหรอใช่ครับมาเปิดสาขาเพิ่มใหม่อีกที่นี่นะครับร้านใหญ่กว้างขวางกว่าเดิมที่จอดรถด้านหน้าเพียบ นะ แต่เนื่องจาก CHANAVEE present เมนูเนื้อเยอะบ่อยเหลือเกินเกี่ยวกับแม่แก้วเนี่ยแต่อย่าลืมแม่แก้วเรามีเวอร์ชั่นแม่แก้วข้าวมันไก่แล้ว ใครชอบไก่กินไก่ใครชอบเนื้อกินเนื้อชอบสองอย่างกินทั้งสองอย่างเลยนะอ่ะ บอกข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับแม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์เปิดตั้งแต่หกโมงเช้ายันห้าทุ่มก่อนไปทำงานมากินได้ฝากท้องได้หลังเลิกงานพาครอบครัวบินเดี่ยวหรือจะมากับแฟนกินได้เช่นกันเพราะร้านปิดห้าทุ่ม หยุดทุกวันเสาร์ใครจะมาก็ได้นะร้านก็ปิดบอกให้หยุดทุกวันเสาร์ส่วนใครที่เกียจออกจากบ้านฝนตกแดดออกสามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมน GrabFood ShopeeFood Robinhood ได้อีกเช่นกันที่นี่มีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ไม่มีเงินสดสแกน คิว อาร์ Code Mobile Banking ได้อีกเช่นกันนะอ่ะขออนุญาตถอดแมสก่อนใครใส่แมสแล้วกินได้ให้ผมดูด้วย คือมันกินได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นอ่ะสบายๆที่จอดรถร้านใหญ่กว่าเดิมนะ ต้องรอจังหวะคนไม่มีปกติคนเยอะมาก เย็นชื่นใจ ใครชอบสะโพกชอบน่องชอบหน้าอกเอาหนังไม่เอาหนังสั่งได้เลยอีกเช่นกันนะ โอ้ยน้ำซุปหอมมะนาว ชื่นใจ จับผิด เอาจิ้มก่อนไปไง อืม เลิศ นะ กินก่อนว่าเป็นยังไง นะฮะนี่ผมสั่งแบบเวอร์ชั่นเนื้อน่อง ชวบ ไม่ต้องน้ำลายไหลอยากกินมาเองแม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์นะ สบายสบายเลยที่ออกจากบ้านก็สั่งผ่านแอปเอาแล้วกันกิน กับแม่แก้วนะครับข้าวมันไก่กับอีกเวอร์ชันหนึ่ง อร่อยมาก ข้าวเรียงเป็นเม็ดนะ อืม ซื้อก่อนแล้วแบบ ตำนานไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็เป็นตำนาน นะ ผมสืบมา คนแถวเนี้ยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลย ยอดขายดีกว่าเดิมสองเท่า โคตรเจ๋ง ถ้าลูกค้ามาแล้วนะอ่ะ เดี๋ยวจบรายการนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะได้กินแล้วกินต่อแล้วหิวนะ กับนี่ก็คืออีกหนึ่งบริบทในตำนานของแม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อและแม่แก้วข้าวมันไก่นั่นเองใครอยู่โซนบริเวณนี้วัดชมวัดชังเลืองซอยกับซอยปิ้นนะครับหรือพระสมุทรเจดีย์สามารถแวะมารับประทานได้ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นเนื้อเวอร์ชั่นไก่แม่แก้วเราตอบโจทย์ให้ท่านผู้ชมนั่นเองฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะไปนำเสนอต่อยอดเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไปวันนี้จบอยู่ที่แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์และแม่แก้วข้าวมันไก่สาขาสุขสวัสดิ์นั่นเองชอบแบบไหนสั่งแบบนั้นนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอบริบทแห่งความอร่อยแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ <laughs> กินต่อหิว สายตะกะไม่ต้องกลัวทิชชู่มีให้